เฮ็ดหยังอาจารย์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบางปะโอน วันนี้เรามาตกปลาน้ำชีอีกแล้ว ลงตะกร้อครับผม แต่ว่า หมานี่เคยมาลงตะกร้อแล้วไม่เคยกินมันเลยแต่มื้อนี้สิลองลงอีกเทื่อนึงครับน้ำมันเพิ่งลด มาอาทิตย์ที่แล้วที่ครับน้ำอยู่พี่มองที่เขานั่งกันเนี่ย แต่อาทิตย์นี้อู้ลดลงแห้งครับ สงสัยเขาจะปิดเขื่อนกัน เขื่อนนั่นน่ะ ตกปลาอีกแล้วมื้อนี้แก้ว ลงตะกร้อขั้นหนึ่งครับแล้วก็ลงสปิวขั้นหนึ่ง แต่มื้อนี้หาหนามาหาคนแต่ว่าเพิ่นขึ้นฟังบุญครับ ขึ้นกระจายกันไปครับผมลองเบิ่งจุด ตัวนี้น้ำชีลดแห้งครับผมลดลงจากอาทิตย์ที่แล้วเป็น2 เมตรกว่าเลยครับ นี่ก็ขั้นยาวนี่ลงตะกร้อครับผมแล้วก็ ขั้นหน่อยนี่ลงสปิวครับ รุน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 
ลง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  ลงหลายๆเลยลงเดียวนี่เรากินเลย มาเด้อปลาแซ่บๆพี่น้อง
ครับ
แน่ๆครับ
ไปครับผม
สวัสดีครับ
จานกึมครับผม ครับ
ครับ
จานเสือครับ ข้างหลังผู้ใดข้างหลังอ่ะเสือเหลืองๆอ่ะ
สู้3 นิ้วสู้3 นิ้ว
นาเดชน์ <laughs> นาเดชน์ โอเคครับวันนี้เข้ามาลุ่นปลากันครับผม ตกปลาคือเก่าแหละครับพี่น้องกลับมากับจานน้ำอีกผู้หนึงครับวันนี้ จานน้ำแต่วันนี้จานน้ำเรา รอหายิงครับเราเพิ่งผลิตอาวุธ ปืนยาวแล้ว เราขึ้นรอหายิงอยู่พุ่นครับข้างบนพุ่น วันนี้อยู่นี่ก็มีอยู่ สี่ท่านครับผมสี่คนนี่แหละนั่งเล่นอยู่นี่ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ
แต่กับอะไรไปแล้วสองแต้มเลยเด้อ
ได้สองแต้มแล้วเด้วันนี้เสร็จละ
อะไร แล้วก็มัน
ครับได้สองแต้มแล้วครับผม แล้ว แต่บ่ทันได้พอได้ย่างอยู่เด้ <laughs> มันต้องคนละตัวเด้ <laughs>
โอ้ นี่อยู่แล้ว ดูไม่จัน โอ้ยอันตรายอันตราย
โอ้ยป่า
โอ้ใหญ่ขนาด
ว้า
เ
นี้
ว
อาละครับท่านผู้ชม
เบิ่งป่า เบิ่งครับ <laughs> โอ้ยแก้ว คือกล้ากินเอ้า โอ้ยอย่าไปย่านเบ็ดตี โอ้ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
มาจังไดมาจังไดตัวใหญ่ปะนี่โอ้ยแก้ว
นิ้วมือ
ใส่นี่ปล่อยครับผมปล่อยบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวขอปล่อยกันครับผม ปลาน้ำชีกับปลากะดี่สองตัว <laughs> เต๋ วันนี้มาหากินปลาอยู่สวน อีกแล้ว กินปลา วันอาทิตย์ครับผมวันนี้ หว่านแหกินปลาสวนครับ นะครับเสี้ยนแหเพิ่นกำลังสิหว่านครับผม ครับ ส
มาลุ้นกันนะครับ
วนเฒ่าแก่คือเก่าครับผม นี่คนเกียงเงีย <laughs> ให้อาหารครับ
ผมเป็นเชฟนะ
<laughs> เอาละวะ
อยู่นี่นะ
เต็มแหเลยเลยนี่ เอาปลาดุกเด้อปลาดุก
โอ
เต็ม้
ย
แหแท้แท้ แก้ว
เออ ก็จะยิ่งนะ
จะมาได้เส
ไปดูเขายิงปลามา
อย่า โอ้แล้วสิจอมยิงวะ
จับยิงเอา
ข่อยว่าเด็ดข่อยว่าไฟแตกจากๆเลย
โอ้
อู้
ใหญ่คักใหญ่คัก
ของแท้ของแท้
เงินออกเลยวะ
<laughs>
โอ้เต็มแม่เลยว่ะ
เก็บหอยกันนะ ครับ ดุกไง บิ๊กอุยครับ บิ๊กอุย มาเฮ็ดกับข้าวอยู่ละ อยู่ป่าอยู่สวนอยู่แล้วครับผม <laughs> หม่องเก่าบ่พลาดครับ หม่องนี้บ่พลาด กินแท้แน่นอน เอาละครับ เอามาเอาอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อเอาไปต้มกินอยู่บ้านครับผม ตัวนี้รอบแรกก็เต็มถุงแล้ว บ่เต็มถุงยังได้ปลาเลี้ยงครับผม <laughs> เอาเต็มที่เลยอาจารย์
ไม่อีกนี่อีกนี่ ไม่
เอาเต็มที่ โอ้ โยนหมาขาวลงน้ำตัวนี้ <laughs> คือโยนไปไกลเลยยัน
ซัดขึ้นมา ซัดขึ้นมา จะปล่อยลงอีกดิ จะมุดแท้เลย
จานหาถุงไงจานใส่หอย
ถุง ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้นะ
มันก็เสียว เสียวเกิน ทุกคนเด้อ
เม็ดโกมบ่
ครับ เก็บหอยไปอ่อมครับผม หอยจูบไปอ่อมกัน ตกสบายดีเนาะ
มันนักไหม รอกินต้มปลานี่
ปลาเขียว
กินปลาเขียว
เออ
น้ำ นี่น้ำเย็นแก
ตกปลากินปลาเขียว
น้ำนี่ใส่บ่
ใส่นี่ใส่ต้มอ่ะ น้ำหันไม่มี ไม่ทัน
มีเลยบ่
ก็มีเลย
มีนะ ตอนนั้นมันเชื้อมันมี
โอเค แล้ว ครับผม วันนี้ปลาเฮาก็สิเอาไปต้มครับ ต้มปลากับตำบักหุ่งครับมื้อนี้ มีเมนูสองอย่างครับผม ครับ นี่เชฟกำลังตำบักหุ่งครับผม เอาละครับผมวันนี้ต้มปลาเฮาก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้เปรี้ยวอะไรเงี้ย
ในการบ่
เปรี้ยวแล้ว
น้ำปลาไม่กิน
มาเลยครับผมมากินข้าวนำกันมานี่ ในยันแซ่บปะ อร่อยไหม
สุดยอดเลยครับ
ครับเดี๋ยวขอไปกินข้าวกันครับผม
เป่าก็เตรียมเนี่ย วันนี้ได้กินข้าวดู
มาได้ครับผม ต้มปลาใส่ผักติ๋วสุดยอด โอ้เบิดขนาด <laughs> บวง ครับ ตำบักหุ่ง
อืม
ยอดครับผม มาเลยครับผม จำนี่นะครับผมขอกินข้าววะ บายบาย